รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดอ่างทอง ประจำเดือนกันยายน 2567 เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดอ่างทอง ในเดือนกันยายน 2567 บ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมขยายตัว เป็นผลจากเครื่องชี้เศรษฐกิจด้านอุปทาน ขยายตัว จากผลผลิตภาคบริการ ขยายตัวร้อยละ 27.5 จากกิจกรรมการจัดเก็บภาษีด้านอสังหาริมทรัพย์ รายได้สาขาที่พักแรมและบริการด้านอาหาร และรายได้สาขาบริการรวมที่เพิ่มขึ้น ผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 17.9 จากการทำเหมืองแร่และเหมืองหิน และปริมาณการใช้ไฟฟ้าด้านอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น ส่วนผลผลิตภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละ 26.0 จากปริมาณผลผลิตข้าวที่ลดลง เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัว สะท้อนจากการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวร้อยละ 24.7 จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนที่เพิ่มขึ้น ส่วนการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 3.9 จากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ที่ลดลง และการลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 4.1 จากจำนวนรถยนต์พาณิชย์จดทะเบียนใหม่ที่ลดลง ด้านการเงินพบว่าสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินมีอัตราการหดตัวของปริมาณเงินฝากรวมสูงกว่าปริมาณสินเชื่อรวม โดยปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ 4.6 สินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ 3.3 เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดอ่างทองอยู่ที่ร้อยละ 0.6 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 3.5 จัดทำโดย กลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง